ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วเราไปดูคลิปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ช่องต้นว่านมีปอง วันนี้รับเป็น รับบทเป็นคนเลี้ยงวัวหนึ่งวันนะคะ แต่ก็คือวันนี้ไปรับลูกมานะคะ แล้วก็มาดูวัวให้เขาต่อ ลูกเลิกเรียนก็ไปรับมาแล้วก็มาทำงานต่อประมาณห้าโมงก็จะเลิกงานนะคะ ในช่วงที่เราไม่ได้ไปไหนเลย ต้องมาดูวัวให้เขา เพราะเราเป็นลูกจ้างเขานะคะ ก็เลยถ่ายคลิปสวยๆให้ เอฟ ซี เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ
ขยับขยับขยับ
มาดูบรรยากาศ ในการเลี้ยงวัวแบบปล่อยตามทุ่งตามทุ่งนาที่เขาเก็บเกี่ยวแล้ว มากินหญ้านะคะ นี่ลูกวัวตัวนี้คือเขามอง แล้วก็เดินไปนะ นี่น่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ
เปิดดังใน YouTube ไง
ส่วนใหญ่ที่ต้นว่านรู้ก็คือ
แต่ว่า
เป็นพ่อพันธุ์บราหมันนะคะ บราหมันนี่คือคือเนื้อดี ไขมันน้อยนะคะ แล้วก็ทนทน ทนต่อสภาพทุกที่นะคะ ราคาก็แพงด้วย ฝากกดติดตามช่องนี้นะคะ